มาค่ะ วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำถ้วยใหญ่ ใส่เต้าหู้ ใส่ถั่วงอก แล้วก็กะหล่ำปีนะคะ ผัก มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ ใส่เส้นใหญ่ค่ะทุกคน เส้นใหญ่เอามาจากเมืองไทย ร้อนๆ นะคะ เน้นผัก เส้นน้อย อันนี้เต้าหู้เนาะ ใส่เต้าหู้แล้วก็ไก่นะคะ เนื้อไก่สับ มาเด้อค่ะเด้อ อาหารของเราเนาะ ใส่ทุกผักที่เราอยากกินมา ดูถ้วย ใหญ่ไหมคะ ไม่ใช่ถ้วยหรอกค่ะ กะละมัง <laughs> รสชาติมะนาว คั่วพริกเองนะคะทุกคน ขยันไหม <laughs> คั่วพริกเองค่ะ พริกเผ็ดเผ็ด ใส่เครื่องต้มยำนะคะ ถั่วงอกซื้อมาจาก Price Chopper แซ่บค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เต้าหู้ค่ะ เยอะไหมคะทุกคน จะกินหมดไหมเนี่ย ตอนที่ทำน่ะ กลัวไม่อิ่ม <laughs> เต้าหู้อร่อยค่ะ ทั้งกินทั้งร้องไห้ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งก็ใส่ <laughs> ใส่ทุกอย่าง โอ้ย ไก่สับเต้าหู้ ใส่ที่ทุกอย่างที่เราอยากกิน เส้นใหญ่ค่ะทุกคน ต้นสนค่ะ ซื้อมาจากเมืองไทยกลับหัวกลับหาง <laughs> ซื้อมาถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเส้นแบบเส้นผัดไทยด้วย แล้วก็ทำผัดไทยหมดแล้ว แค่นี้ก็เลิศหรูค่ะทุกคน ต้องเอาอะไรมาก ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทำเอง ไม่เหมือนบ้านเรา หากินง่าย ที่นี่ต้องทำเอง ทำไม่เป็นก็ต้องหัด <laughs> ไม่มีขาย ไปร้านอาหารไทยก็แพงนะคะ ประหยัดเงิน ยายลิซ่าเนี่ยไม่ไปหรอกร้านอาหารไทย เราทำกินเองอร่อยกว่าค่ะทุกคน แพงอีกต่างหาก เสียดายเงิน <laughs> แซ่บจริงๆ ค่ะทุกคน ได้รสชาติบ้านเรา ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ พ่อใหญ่กินพิซซ่า ถามให้กินก๋วยเตี๋ยวไม่กิน แกไม่มัก แต่กินไม่เป็นค่ะทุกคน กินได้แต่กะเพราข้าวผัดแค่นั้น ไปแล้วค่ะทุกคน ถ้วยใหญ่ แต่ก็จะเก็บไว้กินนะคะ เพราะว่าอร่อย ไม่ทิ้งนะคะ คำสุดท้ายค่ะ